สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายงานเด่นเลขนำโชคค่ะ ซึ่งก็จะให้ผลนะคะในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคม การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้น ดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มนะคะ หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลย ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะ สำหรับในเรื่องดวงดาวก่อนนะคะ สำหรับชาวเมษนะคะ ดาวเจ้าเรือนชะตาคุณ คืออังคารนะคะ มีกำลังดีค่ะ ต้องบอกแบบนี้นะ นะคะ ในช่วงประมาณต้นเดือนกรกฎาเนี่ยยังโอเคอยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะมี นะคะที่แผ่วๆกำลังลงไปบ้าง เนื่องจากว่ามีการย้ายมาอยู่ในเรือนการเงินนะคะ อาจจะเรี่ยวแรงกำลังของอังคารอาจจะมีแผ่วๆบ้าง นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีการพักๆนะ ช่วงต้นๆเดือนเนี่ย ส่วนใหญ่แรงกำลังจะดีมากๆเลยนะคะ ขึ้นสู่จุดที่แบบดีมากๆ การงานประสบความสำเร็จเลยนะคะ แต่ว่าในช่วง ครึ่งหลัง นะคะ ครึ่งหลังคือตั้งแต่วันที่วันที่สิบ ถึงสิบห้าเนี่ยอาจจะมีวันที่สิบเป็นต้นมาอาจจะแผ่วๆนะ มีกำลังกำลังแผ่วๆอยากพักบ้างนะคะ แต่ส่วนที่ดีก็คือว่าในเรือนการเงินคุณยังมีดาวใหญ่ที่ดีคือดาวพฤหัสบดี และดาวเจ้าเรือนการเงินคุณน่ะ นะคะ ไปได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะฉากกับคุณพอดี นะคะ ฉากกับราศีคุณพอดี เพราะฉะนั้นส้มมองว่าในเรื่องเงินนะ มันจะยังมีอะไรดีๆเข้ามานะคะ ใช้เสน่ห์ใช้คำพูดนะ ในทิศทางที่ดีนะคะ นะ โดยเฉพาะในเรื่องของเสน่ห์ความสะอาด สำคัญไม่จำเป็นต้องสวยต้องหล่อ ความสะอาด สำคัญที่สุด ดูแลบุคลิกภาพให้ดีมีความสะอาดพูดดีเจรจาดีหลายอย่างดีค่ะ การเงินก็จะเข้าดี อีกอย่างหนึ่งคือมีพระเกศอยู่ในเรือนการงานฉากกับเรือนชะตาคุณพระเกศ พระเกศเป็นดาวเทวดา คิดดีทำดีพูดดี นะคะ การงานจะได้รับการส่งเสริม จากผู้หลักผู้ใหญ่แน่นอนบอกเลย นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ทำตรงนี้ให้ดีนะ พูดดีเจรจาดี คิดดีทำดีทำอาชีพที่สุจริตนะคะ ทำจิตใจให้ดี นะ แล้วคุณจะได้รับการส่งเสริมดีมากๆในเรื่องของงาน มูได้นะ อ่า สามารถมูขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ นะคะ หรือถ้ายิ่งแบบทำใจให้เป็นสมาธิหรือสวดมนต์แบบนี้นะ โห ประสบความสำเร็จดีมากเลยนะคะ เพราะว่าดาว เอ่อ ดาวเทวดาเนี่ยอยู่ในจุดที่ฉากกับคุณเลย ให้ผลดีนะคะ มาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้างนะคะ เริ่มจากในเรื่องงานกันก่อนนะ ใบแรกคือไพ่ Knight of Swords นะคะ Knight of Swords หัวกลับนะ ส้มมองแบบนี้ว่าคุณจะไม่ใจร้อน อันดับแรก บางทีอยากจะพูดอะไรขึ้นมาแต่ว่าฮึบไว้ ชาวเมษจะฮึบก่อน นะคะ ต้นเดือนจะพยายามใจเย็น เพราะว่ารู้ว่าความสำเร็จ มันต้องใช้ ความใจเย็น <laughs> The Magician เนี่ยรู้ค่ะ ชาวเมษรู้ทุกเรื่อง แต่คราวนี้ไม่ใช่ว่ารู้แล้วทำไม่ได้ รู้แล้วทำได้ นะคะ ขึ้นไพ่ The Magician คือความสำเร็จเสกได้เลย คุณสามารถลงมือทำได้ด้วย วางแผนการงานได้ดี และวางตัวได้ดีด้วยนะคะ บอกเลย วางตัวดีค่ะ นะคะ ไม่ ไม่ดื้อ นะ ไม่ เอ่อ ส้มมองว่าอาจจะมีคนที่พูดไม่ดีหรือแขวะคุณอะไรแบบนี้นะ แต่คุณจะไม่ใจร้อน นะ จะใจเย็น เยอะเลย ใจเย็นขึ้นเยอะ หลายๆอย่างก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็ในเรื่องของการงานเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะมีตำแหน่ง นะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี อ่า ได้อัพในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน งานที่เกี่ยวข้องกับครูอาจารย์แพทย์พยาบาล นะคะ หรือเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับ ทนายความข้าราชการ นะ หรือหมอดูก็ได้นะคะ ดีมาก ส้มมองว่าคุณน่าจะ ใฝ่หาการเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ แล้วทำให้คุณฉลาดและเก่งขึ้น มันก็เลยทำให้คุณเป็นบุคคลที่แบบเก่งฉลาด หาตัวจับยากนะคะ เป็นบุคคลโดดเด่นในสายงานที่คุณทำเลยนะคะ เออ ก็ต้องบอกว่าดีมากๆเลยสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ นะ คุณ คุณรู้เลยอะ คือเหมือนกับว่ามีเซนส์ดีเนาะ ด้วยความที่ว่ามีพระเกศฉากด้วยแหละ คือเซนส์ตรงนี้เอามาใช้กับการทำงานได้เลยนะ คือคาดการณ์ว่าความสำเร็จมันจะเป็นแบบนี้แบบนี้ คาดการณ์ว่า เออ ถ้าทำแบบนี้แล้วมันจะดี แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ นะคะ คือเป็นหัวหน้าทีมได้ด้วย บางคนสามารถพาทีมไปสำเร็จได้ด้วย เป็นหัวหน้าทีมที่บอกอะไรก็ถูก ลูกน้องทำตามนี่เจริญเลย นะ โปรเจกต์ปิดโปรเจกต์สำเร็จเลยนะคะ แม้ว่าจะมีความไม่มั่นใจอยู่บ้างนะ นะ แต่การที่ เซนส์คุณอะตรงเนี้ย มันแม่นอยู่แล้วไง ยังไงก็สำเร็จแน่นอนนะคะเออความกังวลใจมันมีแหละ Nine of Pentacles หัวกลับนะคะ เป็นความกังวลใจแต่ว่าส้มมองว่าคุณเอาความกังวลใจในเรื่องการงานตรงเนี้ยคือคุณที่คุณไม่กังคุณกังวลเนี่ย คุณกังวลเรื่องที่ว่า ทำธุรกิจนี้งานนี้มันจะทำได้ยาวไหม นะบางทีก็ อาจจะมองถึงเรื่องงานใหม่ นะคะ ความกังวลมันทำให้คุณน่ะพิจารณาได้รอบคอบยิ่งขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นการทำโปรเจกต์ใหม่หรือมองงานหรือธุรกิจใหม่ก็ตามนะ มันจะทำให้คุณละเอียดรอบคอบ แม้ว่ากระทั่งเรื่องของการทำโปรเจกต์ที่มันยังคาอยู่ แล้วรอความสำเร็จ ความไม่มั่นใจตรงนี้จะทำให้คุณน่ะ รอบคอบมากและหาความรู้อยู่ตลอดเวลาเพราะว่า คุณไม่เอาเรื่องกังวลตรงนี้มาเป็นความระแวงแต่คุณเอาไปป้องกันระวัง มันก็เลยดีมากค่ะ นะคะขึ้นไพ่หกไม้เท้าค่ะ มีเกณฑ์โยกย้ายอันดับแรกนะในช่วงประมาณ วันที่ เจ็ดถึงแปด เนี่ย ใครที่ขอในเรื่องของการโยกย้ายหรือรอในเรื่องงานใหม่จะได้นะคะ มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่มันดีขึ้นนะส้มต้องบอกแบบนี้เลยนะ ใครรอเรื่องของการโยกย้ายจะได้ย้าย ใครรอเรื่องของการปิดโปรเจกต์ ฉลองเลยบอกเลย ปิดโปรเจกต์แบบชื่นใจเลยส้มถึงได้บอกว่าเฮ้ยเซนส์คุณในการทำงานดีมาก แล้วแล้วประสบความสำเร็จอย่างที่ใจคุณต้องการเลย ธุรกิจเป็นอย่างที่คิด การงานปิดโปรเจกต์ได้อย่างที่หวัง นะคะความร่วมมือร่วมใจดี หกไม้เท้าคือไพ่ของชัยชนะค่ะ เตรียมฉลองความสำเร็จได้เลยดีมาก บอกเลยว่าดีมากนะคะ หลังจากนั้นคุณน่าจะพักแล้ว King of Pentacles นะคะแต่จริงๆส้มมองว่าผู้ใหญ่ยังเพ่งเล็งคุณอยู่นะ คือคือในเรื่องของผู้ใหญ่อ่ะเขายังมองคุณอยู่นะว่าพอคุณสำเร็จแล้วคุณจะทำยังไงต่อ แต่ก็มีแนวโน้มว่าพอผ่านประมาณช่วงวันที่เก้าที่สิบมาชาวเมษจะอยากพัก หมดเรี่ยวแรงเลยอ่ะแบบ มันสู้มาเยอะก่อนหน้านี้ แล้วพอมันได้ตามเป้าอ่ะอยากพัก อยากอยู่นิ่งๆเฉยๆ energy มันแบบนิ่งไปเลย ตรงเนี้ยส้มให้ระวัง <laughs> เพราะบางทีมันจะกลายเป็นการขาดความรับผิดชอบเพราะว่าผู้ใหญ่ยังเพ่งเล็งเราอยู่นะเดอะซันหัวกลับเนี่ยเห็นไหม <laughs> มันเหมือนพลังพลังไฟอ่ะ energy สดใสมันลดลงไปเลยมันหวบเลยอ่ะ <laughs> ส้มเลยอยากให้แบบอยากให้สม่ำเสมอมากกว่า เออ ให้ให้ทำไปแล้วก็มีเวลาพัก ไปด้วยมันจะได้ไม่แบบ ไม่ลดหวบช่วงใดช่วงหนึ่งไปเลยมันก็ไม่ดีนะ ต่อการที่คนอื่นมองเราอ่ะ เดี๋ยวคนอื่นเขาจะมองว่า โอ๊ย ปิดดีลได้แล้วทำอะไรได้แล้วเราขี้เกียจหรออะไรอย่างเงี้ย เนาะ ระวังความดื้อด้วยนะคะ บางทีพอสำเร็จแล้วเราอาจจะเกิดอาการไม่ค่อยฟังใคร อาจจะเกิดอาการไม่ค่อยฟังคนรอบข้างขึ้นมา เออ เดี๋ยวเขาจะมองว่าเราเปลี่ยนไป พยายามอย่าเปลี่ยนไป นะคะ อันนี้เตือนไว้เนาะนะคะ เออ ในเรื่องงานที่ทำได้ดีนะคะ คืองานที่เกี่ยวข้องกับการเงินการธนาคารอสังหาริมทรัพย์นะ การเกษตรก็ดีค่ะ เกี่ยวกับการเดินทาง ยานพาหนะ ข้าราชการดีค่ะ นะคะ หลายอย่างดีต้องบอกแบบนี้ หลายๆอย่าง ยิ่งเป็นเจ้าของธุรกิจนะยิ่งโอเคเลย นะคะ เกี่ยวกับเทคโนโลยีออนไลน์อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ นะ การเงิน การเงินยังมีเกณฑ์อยู่นะคะ เรื่องของการโดนหลอกโดนโกงนะคะ ต้องระวังตั้งแต่ช่วงนี้เลยล่ะค่ะ นะคะ ไปจนถึงช่วงต้นเดือนเนี่ย เพราะว่าขึ้นไพ่ดาบ นะคะ ระวังชาวธาตุลมกูมิถุนตุลค่ะ โกงเงินเพศหญิงค่ะ เพศหญิง เพศหญิงชาวธาตุลมกูมิถุนตุลนะคะ เออ มีชาวธาตุดินเพศชายด้วยค่ะ ชาวธาตุดินเพศชายค่ะ ชาวมังกรพฤษภกันนะคะ เพศชายนะ ส้มมองว่า ลึกๆคุณรู้นะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะช่วยหรือไม่ช่วยแล้วแหละ ลึกๆคุณรู้ค่ะ ว่าใคร เข้ามาจะเอาเปรียบคุณ หรือคดโกงคุณหรือจริงใจกับคุณนะคะ ขอให้เชื่อเซนส์แวบแรกของตัวเองนะคะ ให้ต่อมเอ๊ะได้ทำงานนะคะ ต่อมเอ๊ะต้องทำงานค่ะ อย่าปิดต่อมเอ๊ะตัวเอง <laughs> อย่าปิดต่อมเอ๊ะตัวเองนะคะ บอกเลยแล้วคุณจะรอด แล้วคุณจะรอดค่ะ การเงินใช้กับยานพาหนะการเดินทาง อาจจะมีซ่อมแซมเกี่ยวกับยาง เกี่ยวกับช่วงล่างนะคะ ของรถนะนะ มีเกณฑ์ได้รับมรดกเงินก้อนนะคะ อาจจะเป็นเงินที่สะสมไว้อะไรก็ตามนะ เบี้ยประกันนู่นนั่นนี่หรือเป็นมรดกจากเป็นของมีค่าจากผู้หลักผู้ใหญ่เลยนะ ก็จะเป็นในช่วงใกล้ๆวันที่สิบห้านะคะ สิบถึงสิบห้า ช่วงนี้นะคะ มีเกณฑ์ บางคนอาจจะเป็นเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้อัพเงิน นะคะ คนคนในระดับสูง ผู้ชายผิวสองสีถึงคล้ำให้ให้โชคเรา นะคะ หุ่นหมี หุ่นหมีมีตัง นะคะ หุ่นหมีสุขุมนะคะ ให้โชคเรา อาจจะให้เงินก็ได้ให้ของขวัญอะไรแบบนี้ก็ได้นะ นะคะ เดอะซันหัวกลับแต่จะเสียเงินกับเรื่องของ เอ่อ การซ่อมรถหรือยานพาหนะการเดินทางเยอะอีกทีก็คือ สิบห้า เลย แล้วก็ มีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินกับสัตว์เลี้ยง ลูกๆหลานๆเนี่ยเยอะมากเลยนะ บางทีความดื้อของลูกๆหลานๆก็นำมาซึ่งการ เสียเงินของเราได้เยอะเหมือนกัน อันนี้ก็ให้ไป save save ไว้เนาะ เตรียมเตรียมเผื่อๆใจไว้นะคะ เผื่อๆเงินเอาไว้ด้วย ในเรื่องของ เอ่อ ในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพชาวเมษนะคะ ให้ระวังกรดไหลย้อนแบบอันนี้คือแบบแรงนะ กรดไหลย้อนรุนแรงนะคะ เพราะว่ามันมีช่วงฉลองไง แล้วมันมีช่วงทานเยอะนะคะ กรดไหลย้อนมาแรงน้ำหนักตัวค่ะ ไขมันน้ำหนักตัวนะ The Devil หัวกลับ ความดันสูง ความเครียด แล้วก็พวก เอ่อ การขับถ่ายค่ะ อาจจะมีท้องผูกหรือ เอ่อ ริดสีดวงแบบนี้นะคะ ดูแลการขับถ่ายนะ ในเรื่องของ โชคลาภมาจาก The Empress ชาววันศุกร์ ชาวพฤษภ ชาวตุลนะคะ เอ่อ เด็กหรือคนท้องหรือคุณแม่ของคุณนะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมาจากผู้หญิงที่ขยันทำงานนะ แต่งตัวเก่งๆ ขยันทำงานที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะคะ เลขนำโชคได้ สองเก้าสี่ ค่ะ สองเก้าสี่ นะคะ เก้าก็มาแรงเนาะ มาดูกันในเรื่องของ ไพ่ออราเคิลนางฟ้านะคะ ไพ่ออราเคิลนางฟ้าแนะนำอะไร เป็นพลังงานในเชิงบวก เป็นพลังงานดีนะคะ ให้กับ ชาวเมษบ้าง ให้กำลังใจเนาะ เห็นอะไรเพิ่ม Power of Angels นะคะเนี่ย บุคคลเพศหญิงนะคะ บุคคลเพศหญิงก็สามารถเป็นที่ปรึกษาให้กับเราได้นะ คือส้มจะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถึงได้บอกว่าดาวเทวดา ส่งเสริมคุณแหละ นะคะ ซึ่งจริงๆส้มมองว่า Angel เนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีชีวิต อยู่ในชีวิตคุณจริงๆนะคะ เป็นเทวดาที่มีตัวตนจริงในชีวิตคุณคืออาจจะเป็นผู้หญิงบุคคลเพศหญิง พี่น้องแม่ญาติเพื่อนอย่างเงี้ยนะคะ ที่เขาอะ เอ่อ protect คุณ เขาปกป้องคุณ เขาคอยเซฟ เขาคอยตักเตือน เวลาเขามีอะไรเขาจะบอก เวลาเขาเห็นว่า เออ ดูคุณไม่ค่อยโอเคนะ เขาจะช่วยสแกนช่วยบอกคุณในหลายๆเรื่อง รับฟังพวกเขานะคะ อย่าดื้อนะ อย่าดื้อกับพวกเขาเลย เพราะว่าพวกเขาบางทีเนี่ย พวกเขาเนี่ยมองคุณได้ได้เก่งกว่าคุณมองตัวเองอีกนะ ผงเข้าตาแล้วเนอะมองไม่ออกหรอก นะคะ เพราะฉะนั้นคนอื่นเขาจะมองได้ดีกว่า รับฟังนะคะ นะ รับฟังพวกเขามีปัญหาอะไรปรึกษาพวกเขาได้เลย นะคะ พวกเขาพร้อมที่จะส่งเสริมให้คุณไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้น มีชีวิตที่ดีขึ้นนะ เขาอยากเห็น คือเขาดีกับคุณจริงๆอ่ะ เขาอยากเห็นชีวิตคุณดีอ่ะ เออ Manifest Success สิ่งที่คุณเนี่ยอย่างที่บอกเลยว่า คือมูได้นะ ขอกับจักรวาลได้นะ ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะ มูได้เลย สำเร็จ มูเลยค่ะ สำเร็จอย่างที่มู นะ จะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือก็ได้นะคะ ขอกับจักรวาลก็ได้ คือมันเป็นการแบบ คุณทำอยู่แล้วเนาะ เออ คุณลงมือทำอยู่แล้ว อยากให้สิ่งที่ลงมือทำนั้นประสบความสำเร็จอย่างที่ใจต้องการ ตอกย้ำ ถามว่าทำไมเราถึงต้องมู ส้มมองว่ามัน ถ้าในเชิงที่อธิบายได้มันคือการตอกย้ำในสิ่งที่เราต้องการให้มันเกิดขึ้น พอตอกย้ำไปในใจซ้ำๆเนี่ย มันจะ มันจะเกิดแรงฮึกเหิม เออ นะคะ มันจะเกิดแรง มันจะเกิดพลังที่เราตั้งใจมากขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นมูได้ค่ะ หลายอย่างประสบความสำเร็จอย่างที่ใจปรารถนาจริงๆนะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่ Manifest Success นะ Step into the unknown นะคะ มีในเรื่องของการเริ่มงานใหม่อย่างที่บอกเนาะ เปลี่ยนแปลงสถานที่ที่อยู่อาศัยที่ทำงาน มีโปรเจกต์ใหม่ มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ว เราทำให้มันดีขึ้นได้นะคะ ถ้าเกิดกังวล ก็คือเราก็ทำวันนี้ให้มันดี แล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆด้วยนะ มันก็จะเป็นสิ่งที่การันตีได้ว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็จะระยะยาวมันก็จะดี ไม่ใช่ดีแค่ในช่วงเริ่มต้นนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ชาวเมษขอให้ชาวเมษมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ